15 ส่วนต่างๆของร่างกายมนุษย์ที่วันหนึ่งจะหายไป หากคุณเคยคิดว่าทุกคนถูกสร้างมาเหมือนกัน ลองคิดใหม่นะ คุณคิดว่าทุกส่วนของร่างกายมีความสำคัญอย่างยิ่ง แสดงว่าคุณคิดผิดอีกแล้ว ในบทแรกของ The Descent of Man ชาร์ลส์ดาร์วินได้ระบุส่วนต่างๆของร่างกายประมาณ 10 กว่าส่วน ซึ่งเขาอธิบายว่ามันไร้ประโยชน์หรือเกือบจะไร้ประโยชน์ แคตตาล็อกของดาร์วินยังห่างไกลจากความสมบูรณ์ ร่างกายของเขาเต็มไปด้วยชิ้นส่วนที่ไม่จำเป็น ทำให้เราได้เตรียมรายชื่อ 15 ส่วนที่จะหายไปในอนาคต อย่างน่าตกใจมาให้รับรู้กัน กดไลค์ให้เราด้วยนะ และไปดูกันต่อเลย15 ขนตามร่างกาย ขนตามร่างกายเคยปกป้องมนุษย์จากสภาพอากาศเลวร้าย แต่ตอนนี้เมื่อเรามีเสื้อสเวตเตอร์ผ้าขนสัตว์ แล้วแจ็คเก็ตหนังที่แสนอบอุ่นแล้วล่ะ เห็นได้ชัดว่าขนส่วนใหญ่ในร่างกายมนุษย์ไม่มีหน้าที่อะไร ดังนั้นจึงมีแนวโน้มว่าจะหายไปในอนาคต ยกเว้นคิ้วที่บางทีก็กันไม่ให้เหงื่อเข้าตาของเรา และขนบนใบหน้าของผู้ชายก็มีบทบาทสำคัญในการดึงดูดเพศตรงข้าม14 ไซนัส ซึ่งเรามีหลายที่เลยล่ะ ทั้งไซนัสหน้าผาก เอทมอยด์ สฟีนอยด์ โหนกแก้ม อันที่จริงไม่มีใครรู้ว่าทำไมเราถึงยังมีโพรงเมือกที่เป็นปัญหาเหล่านี้อยู่ ยกเว้นบางทีเพื่อทำให้หัวเบาขึ้นงั้นเหรอ 13 กล้ามเนื้อหูชั้นนอก สัตว์บางตัวอย่างกระต่าย และสุนัขบางชนิดสามารถขยับหูได้อย่างอิสระ มันเกิดขึ้นได้อย่างไร ต้องขอบคุณกล้ามเนื้อที่ดูแปลกตาเหล่านี้ แต่คุณรู้อะไรไหม คนก็มีมันด้วยนะ นั่นเป็นเหตุผลที่บุคคลที่มีพรสวรรค์บางคนสามารถกระดิกหูได้ แต่อย่าอิจฉาไป กล้ามเนื้อเหล่านี้ไม่มีหน้าที่อะไร แต่มีข้อเท็จจริงเพียงข้อเดียว พวกมันตอบสนองต่ออารมณ์เชิงบวก แม้ว่าไม่มีใครเข้าใจว่าทำไมก็ตาม 12 ฟันคุด โอ้ย ความเจ็บปวดนี้น่ารำคาญชะมัด ทำไมร่างกายของเราต้องทำให้มันเติบโตออกมาในภายหลังด้วยนะ เห็นได้ชัดว่ามนุษย์ยุคแรกต้องเคี้ยวพืชเพื่อให้ได้แคลอรี่เพียงพอต่อการดำรงชีวิต แต่ทุกวันนี้มีเพียงประมาณ 5% ของประชากรเท่านั้น ที่บอกตรงๆนะ มีฟันที่ไร้ประโยชน์เหล่านี้ ยิ่งไปกว่านั้น เมื่อขากรรไกรของมนุษย์มีขนาดเล็กลง ในกระบวนการวิวัฒนาการ ผู้คนนอกจาก 5% นั้นไม่มีที่ว่างในปากให้ฟันเหล่านี้ ย้อนกลับไปในสมัยที่ยังไม่มียาสีฟัน พวกมันเป็นเหมือนเครื่องบดสำรอง แต่ทุกวันนี้เราหวังว่าพวกมันจะเป็นสิ่งแรกที่หายไปให้ไว จะได้ไม่ต้องมาเสียค่าทำฟันเยอะแยะยังไงล่ะ 11 กระดูกซี่โครงคอ คุณไม่เคยได้ยินเรื่องกระดูกซี่โครงคอมาก่อนใช่ไหม ก็นะ มันคือชุดของซี่โครงต้นคอ มันมีความเป็นไปได้ที่อาจเป็นสิ่งที่เหลือจากยุคของสัตว์เลื้อยคลาน พวกมันยังคงปรากฏในประชากรน้อยกว่า 1% บางคนมีซี่โครงแบบนี้เพียงด้านซ้ายหรือด้านขวาเท่านั้น ในขณะที่บางคนมีทั้งสองข้าง พวกมันมักจะทำให้เกิดปัญหาเส้นประสาทและหลอดเลือด บางทีนั่นอาจเป็นเหตุผลว่าทำไมคนส่วนใหญ่ที่มีพวกมันจึงเอาออก 10. กล้ามเนื้อพลามาริส มันมีกล้ามเนื้อที่แคบและยาวตั้งแต่ข้อศอกถึงข้อมือ ทุกวันนี้มันหายไปจาก 11% ของมนุษย์ทั้งหมดแล้ว ดังนั้นจึงค่อนข้างจะแน่ใจว่าเมื่อเวลาผ่านไปมันจะหายไปอย่างสมบูรณ์ ครั้งหนึ่งมันเคยสำคัญสำหรับการห้อยตัวและปีนเขา แต่ทุกวันนี้มันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น เว้นแต่คุณจะเป็นนักศิลปะการต่อสู้ หรือนักปีนหน้าผา คุณจะไม่ใส่ใจหรือแม้แต่สังเกตเห็นด้วยซ้ำว่ามันหายไปหรือไม่ 9. หัวนมชาย อย่างแรกเลยคำถามมีอยู่ว่าทำไมผู้ชายและผู้หญิงถึงมีหัวนม ก็นะมันค่อนข้างน่าสงสัย ในระยะแรกของการพัฒนาของทารกในครรภ์เด็กในครรภ์ยังไม่มีเพศที่ชัดเจน ดังนั้นหัวนมจึงมีอยู่ในทั้งตัวของผู้หญิงและผู้ชาย ผู้ชายมักขาดระดับโปรแลคตินที่จำเป็นในการกระตุ้นการหลั่งน้ำนม และโดยทั่วไปแล้วผู้ชายจะไม่สามารถผลิตน้ำนมได้ แต่ว่ามันก็เป็นข้อยกเว้นสำหรับกฎนี้ 8. กล้ามเนื้อเรียบ คุณรู้หรือไม่ว่ากล้ามเนื้อเหล่านี้เป็นกล้ามเนื้อเล็กๆที่ช่วยให้สัตว์สามารถพองขนของพวกมันเพื่อทำให้ดูตัวใหญ่หรือเพื่อขู่สัตว์อื่น คุณเคยเห็นแมวของตัวเองดูเหมือนเม่นไหม นั่นแหละกล้ามเนื้อเหล่านี้กำลังทำงานอยู่ นี่เป็นการทำให้มั่นใจว่าสัตว์จะดูตัวใหญ่กว่าที่เป็น ดังนั้นจึงมีโอกาสสูงที่จะทำให้ศัตรูหวาดกลัว ตอนนี้ได้เวลาเซอร์ไพรส์แล้ว มนุษย์ก็มีกล้ามเนื้อนี่เหมือนกัน การขนลุกเป็นตัวบ่งบอกถึงการทำงานของพวกมัน เรารู้สึกขนลุกเวลารู้สึกกลัว ประหลาดใจ หรือหนาว เห็นได้ชัดว่าเราสูญเสียขนส่วนใหญ่และมีเสื้อผ้าที่อบอุ่น เราไม่ต้องการการปกป้องเพิ่มเติมจากอุณหภูมิหนาวเย็น หรือแหล่งที่ใช้ขู่คู่แข่งของเราอีกต่อไป ดังนั้นจึงมีโอกาสที่กล้ามเนื้อเหล่านี้จะหายไปตามกาลเวลา 7. ไส้ติ่ง ทำไมเราถึงต้องการมันอยู่ ท่อกล้ามเนื้อแคบๆที่ติดอยู่กับลำไส้ใหญ่นี้ มีหน้าที่ของมันเมื่อหลายศตวรรษก่อน มันเป็นพื้นที่พิเศษสำหรับการย่อยเซลลูโลส เมื่ออาหารของมนุษย์ประกอบด้วยพืชมากกว่าอาหารของสัตว์ แต่แล้วตอนนี้ล่ะ งานวิจัยบางชิ้นแสดงให้เห็นว่าส่วนนี้ของร่างกายของเราจริงๆแล้วมีประโยชน์ มันอาจเก็บแบคทีเรียชนิดพิเศษได้ดีสำหรับคนที่เป็นโรคท้องร่วง อย่างไรก็ตามไส้ติ่งอาจบวม และนำไปสู่ไส้ติ่งอักเสบได้ นี่ถือเป็นหนึ่งในเหตุฉุกเฉินที่เกิดขึ้นบ่อยที่สุด และโดยส่วนมากแล้วจำเป็นต้องมีการรักษาทันที และสามารถทำได้โดยการผ่าตัดผ่านกล้อง โดยจะใช้เวลาประมาณ 8 นาทีเท่านั้น อย่างไรก็ตาม คุณรู้หรือไม่ว่าจากการวิจัยพบว่าผู้ชายมีแนวโน้มที่จะเป็นไส้ติ่งอักเสบมากกว่าผู้หญิง 6. ซี่โครงชิ้นที่ 13 ลูกพี่ลูกน้องที่ใกล้เคียงเราที่สุดอย่างชิมแปนซีและกอริลลามีซี่โครงคู่พิเศษเพิ่มขึ้นมาแล้วมนุษย์ล่ะพวกเราส่วนใหญ่มี 12 คู่ยกเว้น 8% ของผู้ใหญ่ทั้งหมดมีซี่โครงเพิ่มมาอีก1คู่ 5. กระดูกก้นกบ โอ้คุณไม่เคยได้ยินเรื่องก้นกบเหรอแล้วชื่ออื่นของมันอย่างกระดูกก้นกบล่ะมันคือหางที่เหลือไว้เพื่อให้สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมส่วนใหญ่ใช้ในการทรงตัวและการสื่อสารยิ่งไปกว่านั้นมีเอกสารรายงานกรณีที่ว่าทารกเกิดมาพร้อมหางถึง100กรณีแล้วหน้าที่ของกระดูกก้นกบคืออะไรล่ะไม่มีเลยก็นะที่จุดนี้มีกล้ามเนื้อหลายมัดติดอยู่และช่วย support ตัวเองได้เวลาที่นั่งและเอนหลังอย่างไรก็ตามมันไม่ได้สำคัญสักเท่าไหร่ 4. หนังตาที่3หนังตาที่3เหรอคุณต้องถามว่าเรามีมันด้วยเหรอแน่ๆใช่มนุษย์เรายังคงมีรอยพับเล็กๆอยู่ที่มุมด้านในของดวงตามันเป็นสิ่งที่เหลืออยู่จากนกเมมเบรนและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมีไว้เพื่อปกป้องดวงตาและช่วยทำให้เศษต่างๆออกจากตาแถมยังทำให้วิสัยทัศน์ดีขึ้นด้วยเราไม่ต้องการฟังก์ชันนี้อีกต่อไปดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้สูงที่มันจะหายไปตามกาลเวลา 3. ตุ่มหู มันคือจุดพับเล็กๆของผิวหนังที่ด้านบนของหูแต่ละข้างซึ่งบางครั้งพบในมนุษย์สมัยใหม่มันอาจเป็นส่วนเล็กๆของรูปทรงขนาดใหญ่ที่ช่วยเน้นเสียงที่อยู่ไกลทุกวันนี้มีคนเพียง 10% เท่านั้นที่มีสิ่งที่เหลือจากอดีตนี้มันมีทฤษฎีที่บอกว่ามีอีกมากที่เก็บยีนที่รับผิดชอบต่อรูปลักษณ์ของมันแต่แค่ไม่แสดงออกมาอย่างไรก็ตามด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ต่างๆที่ใช้ในการเสริมสร้างการได้ยินจึงไม่น่าแปลกใจที่มันจะหายไป 2. กล้ามเนื้อซับคลาเวียส นี่คือกล้ามเนื้อเล็กๆที่ยืดเหยียดอยู่ใต้ไหล่ตั้งแต่ซี่โครงแรกจนถึงกระดูกไหปลาร้ามันจะเป็นประโยชน์ถ้ามนุษย์ยังคงเดินสี่ขาแม้จะไม่ใช่อย่างนั้นแต่บางคนก็ยังมีมันอยู่ในขณะที่บางคนไม่มีและส่วนน้อยที่มี2ชิ้น 1. นิ้วเท้า ใช่ คุณได้ยินถูกแล้ว นักวิทยาศาสตร์พบว่ามนุษย์เคยเดินและทรงตัวมากกว่าตรงช่วงกลางของเท้า แต่ตอนนี้เราค่อยๆย้ายไปสู่การทรงตัวที่ด้านข้างของหัวแม่เท้ามากขึ้น การศึกษายังแสดงให้เห็นว่าศูนย์กลางของความสมดุลของเรายังคงเคลื่อนเข้าด้านใน ดังนั้นความจริงแล้วนี่หมายความว่ามนุษย์เคยพึ่งพานิ้วเท้าเพื่อความสมดุล แต่ตอนนี้ไม่ได้มีการใช้นิ้วเท้ามากนัก หากแนวโน้มนี้ยังคงอยู่ เราก็ไม่จำเป็นต้องใช้นิ้วเท้าอีกต่อไป